เอาละครับในสุดผม Mister Hotsia ก็เดินหาถนนคนเดิน night market ของหัวหินเจอแล้วครับ มีข้าวเหนียวไอติมโหคนไม่ต่อคิวกันเยอะจัง ไอติมทำเองครับ ตามมาด้วย ขายเสื้อผ้าส่วนใหญ่ครับ เป็นเน้นฝรั่งมาซื้อพวกเสื้อ เสื้อหัวหิน เรารักหัวหินเลยครับ ผมหลีกเลี่ยงพวกเพลงเป็นพิเศษนะครับ เพราะเกิดว่าได้ยินเสียงเพลงเนี่ย YouTube มันจะตัดเสียงผมออกเลย อ่าผ่านไปหนึ่งล้าน ครับบรรยากาศ night market โอ้โหเนี่ยกุ้งเงี้ยเมื่อกี้ที่ตอนเย็นผมไปเจอ เขากำลังทอดแหเจอกันเลยนะโอ้ยไข่ปลาเซียว น่าจะใช่นะน่าจะไข่ปลาเรียวเซียวโอ้อาหารทะเลนี่เจ๋งมากเลยครับ กุ้งต้ม ย่างนึ่งเผา ร้านใหญ่เลยครับไข่มุกซีฟู้ดนะครับร้านนี้ ไข่มุกซีฟู้ด ไข่มุกซีฟู้ดนะมาหัวหิน ที่ตลาดถนนคนเดินก็มีครับไม่ต้องหาไกลผมไม่ชอบเสียงเพลงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันได้ให้ให้ประมาณสิบวินาทีถ้าเกิดเกินสิบวิมันจะตัดเสียงออกไม่ตัดเสียงก็จะบอกว่าผิดลิขสิทธิ์ไงนะครับเพลินมาครับเป็นโรตีของกินก็นี่ก็มีครับหมูสะเต๊ะดูดิโอ้ยผมไปกินที่ไหนเนี่ย night market ของแท้ครับผัดไทยหอยทอดทำเองฝั่งนี้ก็เป็นนี่ครับเต้าทึงร้อนเต้าทึงเย็นโหตรงนี้เจ๋งเขาอีกผมไปกินที่ไหนเนี่ยเมื่อกี้อืมแต่ที่ผมกินเป็นแหล่งคนไทยครับนี่เป็นแหล่งนักท่องเที่ยวครับใครๆก็ต้องมาเดินตรงนี้เหมือนกับถนนคนเดินปายรักชีวิตอย่าคิดสู้เมีย <laughs> แต่โอ้โหนี่ครับของหวานของหัวหินน่ากินทั้งนั้นเลยครับหัวหินอ่ะหมวกซื้อหลายใบแล้วพอละโอ้เสื้อตัวนี้สวยจังครับ เอฟ บี ไอ เดี๋ยวผมอาจจะมาซื้อเสื้อตัวนี้สักตัวหนึ่งห้ามถ่ายรูป
มาก่อนหรือเปล่ามาหลายวันแล้วหรือเปล่าคะหรือว่ามาเพิ่งมาวันนี้
เรียบร้อยแล้ว <coughs> นี่ครับแล้วจบด้วยมุมถ่ายรูปหัวหินแบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ Hotsia เที่ยวสะใจครับ รายงานจาก Night Market หัวหินครับ